FC แฟนเพจทาง Facebook นะฮะ FC ทางช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ วันนี้ กับนิสสัน มาร์นิสสันอเมร่าพวกนี้ห่างหายกันไปนานนะครับ งานแก้ไขปัญหา ไฟ ออโต้กระพริบนะครับ แล้วก็ไฟเครื่องยนต์กระพริบ เครื่องยนต์สั่นเดินไม่เต็มสูบนะครับ คือจะสั่นเยอะนะ เราพยายาม test หัวฉีดนะฮะ เช็คคอย นะครับ แล้วก็ พยายาม learning นะฮะ ตามขั้นตอนเขานะ รถคันนี้วิ่งได้สักพักหนึ่งก็จะมีไฟ ออโต้กระพริบเด้งขึ้นมานะครับ แล้วก็เครื่องยนต์จะสั่น รถไม่มีกำลังนะครับ เบื้องต้นนะ กับ คันนี้นะฮะ เราทำไปหมดแล้ว อย่างที่เล่า แต่อาการ ยังอยู่นะ คันนี้เลย ต้องเปิดฝาสูบนะครับ ออกมานะฮะ เพื่อ เช็ครั่วนะของวาล์วนะครับ ว่าวาล์ว ฝาสูบเนี่ย จะรั่วไหมนะ แล้วก็รถ มีปัญหาอะไรบ้างนะ หลักๆเลย ก็เกี่ยวกับพวก อากาศนะฮะ ของคันนี้ถ้ามีอากาศรั่วก็คือ รถเดินไม่ นิ่งนั่นเองนะฮะ ไม่เกี่ยวกับพวกน้ำนะครับ ไม่เกี่ยวกับ น้ำดันน้ำหายไม่มีนะ ในรถยนต์รุ่นนี้น้อยมากนะครับ แต่หลักๆที่จะเจอก็คือ ไฟออโต้กระพริบ เครื่องยนต์ไม่มีกำลังนะฮะ ในนิสสันอเมร่านะคันนี้ FC จากนู่นเลยฮะโคราชบ้านเรานะโคราชบ้านเองนะฮะ ขับมาจอดไว้นะ ได้ 2-3 วันแล้วนะ เบื้องต้นเราพยายามเก็บ พวกคอยพวกหัวเทียนหัวฉีดก่อน แต่ก็เป็นเหมือนเดิมนะ สรุป ต้องเปิดฝาสูบออกมาดูก่อนนะ เราจะเก็บจากข้างในเลยทีนี้ เพราะว่า ข้างนอกเก็บหมดแล้วไม่หายนะ เก็บหมดแล้วนะไม่หาย อะไรเสียเปลี่ยนนะครับ ถ้าไม่เสียไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ชัดเจนนะกับคำพูดนะฮะ ถ้าไม่เสียไม่ต้องเปลี่ยน นะครับ คอยไม่เสียไม่ต้องเปลี่ยน แต่หัวเทียนเปลี่ยนแน่นอน หัวฉีด test แล้ว นะครับ test แล้ว หัวฉีด test แล้วไม่มีปัญหาก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่หลักๆนะฮะ คันนี้ จากประสบการณ์งานซ่อมนะน่าจะเกี่ยวกับฝาสูบนะครับ ตอนนี้ฝาสูบถูกเปิดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเช็ครั่วนะฮะใช้ลมดูก่อนเบื้องต้น อันนี้เทหกหมดเลย ค่อยๆเป่า เดี๋ยวเราจะเช็คฝั่งไอเสียก่อน
ต่อนะ
ให้ดูสูบ ที่3เห็นไหมครับ ชัดเจน ไม่รั่วนะ เราไม่ดูสูบที่สอง สูบที่สองเป็นไง รั่วเหมือนกันเนาะ
ออกอยู่แต่ออกน้อยกว่าเมื่อกี้
รั่วเยอะเลย เอามาดูสูบ3เขาฝั่งไอเสียรั่วหมดเลย อันนี้รั่ว2วาล์วเลยตัวนี้
ดูฝั่งโน้นใหม่ไหม
เอามาดูฝั่งไอดีทีนี้ ฝั่งไอดี ลองดู ได้ไหม แรงดันนิดหน่อยนะถ้ามีรั่วก็ลมออกได้นะครับ พอไม่มี พอ สรุปรั่วฝั่งไอเสียหมดเลยครับ ทั้ง3สูบนะฮะ อันนี้เบื้องต้นทำให้ดูนะครับ เผื่อจะได้เห็นภาพว่าวาล์วรั่วอากาศมันรั่วนะเป็นแบบนี้นะครับ กับคันนี้นะฮะเดี๋ยวเรา เปลี่ยนวาล์วไอดีไอเสียทั้งหมดเลยนะครับ รถคันนี้วิ่ง300,000 กว่าเกือบ400,000แล้วนะครับไม่ใช่น้อยนะ3 เกือบ 400,000แล้วนะฮะแล้วก็ซีลวาล์วนะฮะวาล์ว ปรับใหม่นะวาล์วฝั่งเนี้ย เนี่ยมันจะเป็นถ้วยวาล์วเห็นไหมแล้วเขาก็ต้องปรับตั้งวาล์วให้เราด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับ ไอ้เรื่องไอ้ที่วางหรือว่าที่ทำนะฮะ FC ไม่ต้องไปสนใจนะครับคือคำพูดคนจะพูดมาแบบไหนก็ช่างนะก็คือ มีคอมเมนต์มานะว่าต้องปรับปรุงร้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่มีงบขนาดนั้นหรอกครับ ทำอู่เราเป็นอู่ซ่อมรถเราไม่ใช่ศูนย์บริการนะครับ แล้วนะสำหรับฝาสูบนิสสันมาร์ชนิสสันอเมร่านะครับผม ทำให้เรียบร้อยนะฮะ เก็บหน้าฝาสูบนะฮะเปลี่ยนวาล์วไอดีเสียนะครับ ทั้งหมด4 3 12 ตัวนะครับผม ทีมงานเก็บรายละเอียดอยู่นะครับปัดทำความสะอาดนะฮะ ชิ้นส่วนอะไรที่ใช้นะฮะเป็นแท้นะครับยางฝาวาล์ว สเก็นฝาสูบนะครับผม อันนี้เบิก จากคลังอะไหล่นะ ก็เดี๋ยวคันนี้นะเดี๋ยวให้ทีมงานเรา เก็บความเรียบร้อยประกอบเสร็จแล้ว หลังจากนั้น เดี๋ยวคันนี้สตาร์ทเครื่องยนต์แล้วก็จะออกไปวิ่งทดสอบด้วยกันนะ คันนี้วิ่งประมาณ 30 นาทีได้นะอาการไฟโชว์จะมานะแล้วก็เครื่องไม่มีกำลังนะครับ ด้วยชเล็ก ของดี ของทางอูครับ ขันปอนเรียบร้อย นี่ตัวนี้นะ อย่าให้ล่วงลงมานะครับถ้าล่วงลงมาต้องเอากลับที่เดิมนะครับ เอามาร์คทำไปแล้วนะถ้วยวาล์วนะครับ ลงจึงทำมาแล้ว น้ำมันเครื่องที่ใช้นะก็ควรเป็น 0W20 นะในรถรุ่นนี้นะจะเป็นตรงรุ่นเลยนะครับที่ใช้กับ พวกรถอีโคคาร์นะครับ 0W20 เอาไอสันอเมร่าคันนี้ กับอาการไฟเด้งไฟโชว์นะตัด รอบ รถวิ่งไม่ไปนะครับ คันนี้ศูนย์ตีว่าเกียร์พังนะแต่ว่ามาเช็คกับเรานะครับเจอพวกคอยเสีย หัวฉีดไม่เสียนะครับที่ตรวจเช็คนะแล้วก็วาล์วรั่วนะหลักๆเลยวิ่งไปอีกประมาณ สัก30 นาทีวิ่งทดสอบเนี่ยนะไฟมันจะเด้งขึ้นมาเองเลยนะไฟรูปเครื่องยนต์ แล้วก็ไฟออโต้นะครับกระพริบนะหลังจากนั้นรถจะไม่มีกำลังนะครับกับคันนี้เดี๋ยวเรา สตาร์ทเครื่องยนต์ครับเฮ้ยไม่ควันขึ้นวะสตาร์ท เอาสตาร์ทไปแล้วควันมันเลยขึ้นนะครับ เราอยากให้ดูนะเมื่อกี้ FC โทรเข้าปรึกษา ทีมงานสตาร์ทไปซะแล้วนะ เครื่องยนต์สตาร์ทขึ้นมานิ่งกว่าเดิมเยอะเลยนะ ของเดิมมันจะสวิงนะ เลื่อนนิ่งพวก อากาศนะมันจะ ยังสั่นอยู่แต่ตอนนี้นิ่งกว่าเดิมเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวทำเสร็จนะฮะก็ต้องไปวิ่งให้อุณหภูมิได้หรือว่าสตาร์ทเครื่องจนอุณหภูมิได้แล้วก็ learning นะครับ ระบบ อากาศใหม่นะสำหรับอเมร่าคันนี้นะฮะแล้วจากนั้นก็ออกไปวิ่งทดสอบดูนะฮะทดสอบดูอ้าว น้ำ เติม เดี๋ยววิ่งทดสอบก่อนแล้วเช็ค ระบบน้ำไทยระบบน้ำเติมระบบอีกหนึ่งที่นะครับก่อนส่งนะคันนี้วิ่งก่อนมีปัญหาอะไรไหมรอตามครับ จบแล้วนะสำหรับนิสสันอเมร่านะครับผม คันนี้นะโดนตีซ่อมเกียร์มาแสนกว่าบาทนะครับโดนศูนย์ซ่อม ตีเปลี่ยนเกียร์หนึ่งลูกนะครับแต่สรุปไม่ใช่นะปัญหาที่เกิดไฟเด้งไฟโชว์ก็คือเกี่ยวกับ วาล์วนะฮะวาล์วรั่วนะครับ วาล์วรั่วแล้วก็พวกคอย จุดระเบิดนะฮะพวกหัวเทียนพวกนี้นะฮะเราจัดการเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ เพราะว่ารถมาไกลอยู่โคราชนะ คันนี้จบพร้อมส่งนะครับเดี๋ยวเย็นนี้โทรแจ้ง FC มารับได้เลย ขับจะนั่งรถมาแล้วแต่นะครับ แจ้งเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้